เสร็จแล้วครับแกงไตปลาของโจ๊กนะครับเนื้อปลาเน้นๆนะครับเครื่องแน่นๆเลยประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากกินอร่อยกว่านี้อยากกินเปื่อยๆก็สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วอย่างที่เคยสัญญาไว้นะครับตอนที่ทำคลิป พริกแกงไตปลานะครับว่าจะทำแกงไตปลาในแบบของโจ๊กให้ได้ชมกันเดี๋ยวเรามาดูสูตรแล้ววิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมนะครับเริ่มจากพริกแกงไตปลานะครับอันนี้เดี๋ยวโจ๊กวางสูตรวางลิงก์สูตรไว้ข้างล่างนะครับคลิกไปดูได้นะครับหรือถ้าใครดูช่องโจ๊กก็จะมี สอนทำไว้แล้วนะครับเสิร์ชได้นะครับพริกแกงไตปลานายต้มโจ๊กนะครับ ไตปลาอันนี้ใช้เป็นไตปลาทูเป็นขวดๆนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปต้มนะครับอันนี้ น้ำตาลปี๊บนะครับเอาไว้ปรุงรสโจ๊กจะทานรสกลมกล่อมนะครับไม่ได้เค็มโดดอย่างเดียวนะครับแล้วก็มี น้ำปลาเล็กน้อยให้หอมนะครับ น้ำมะขามเปียกนะครับโจ๊กไม่มีส้มแขกก็จะใช้น้ำมะขามเปียกแทนนะครับใบมะกรูดตะไคร้และข่าเนี่ยเอาไว้สำหรับ ต้มเจ้าไตปลานะครับ เนื้อปลานี้ต้องใช้เป็นเนื้อปลาโอนะครับย่างสุกนะครับเนื้อปลาโอเนี่ยข้อดีคือเนื้อจะค่อนข้างแน่นแข็งยิ่งเคี่ยวจะยิ่งเละยากนะครับ ฟักทองหั่นชิ้นไว้นะครับหน่อไม้ต้องใช้หน่อไม้ที่เขาขายสำเร็จรูปเลยนะครับไม่แน่ใจว่าดองหรือเปล่านะครับแต่ออกเปรี้ยวๆนิดนึงโจ๊กเอามาต้มในน้ำเดือด30 นาทีนะครับเพื่อความชัวร์ มะเขือพวงนะครับ มะเขือเปราะ ฝานผ่าแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะครับ ถั่วฝักยาวอันนี้ก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะครับล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากการต้มไตปลาก่อนดีกว่า มาถึงขั้นตอนการต้มไตปลานะครับก็เริ่มจากข่านะครับ ตะไคร้นะครับแล้วก็ใบมะกรูดฉีกใบมะกรูดเนี่ยเราจะมี2ส่วนนะครับอีกส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ใส่ตอนทำแกงไตปลานะครับ อันนี้เราจะมาต้มกับไตปลาก่อนเพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ พอเริ่มเดือดนะครับเราก็ใส่ไตปลาลงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตั้งให้เดือดสัก 5-8 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง หลังจากต้มไตปลามาสักพักนึงครับเราก็จะกรองเอาแต่น้ำมาใช้นะครับ พอได้หม้อมานะครับเราก็จะกรองเอาแต่น้ำมาใช้นะครับ นี่นะครับกรองเอาแต่น้ำมา ส่วนของสมุนไพรไม่ต้องเอามานะครับ ปึ๊บ ได้มาแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็เอาออกนะครับ จากนั้นก็เปิดไฟต่อได้เลยนะครับ หลังจากเปิดไฟแล้วนะครับโจ๊กจะใส่พริกแกงไตปลาลงไปเลย วันนี้รสจะจัดจ้านมากนะครับเพราะว่าดูจากปริมาณพริกแกงนะครับ เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วก็พริกแกงละลายเข้ากับน้ำที่เราต้มไตปลาไว้ก่อนนะครับ พอน้ำแกงเริ่มเดือดนะครับโจ๊กจะใส่ฟักทองลงไปก่อนนะครับเพราะว่าฟักทองค่อนข้างจะสุกยากนะครับ เราก็ตั้งสักครู่หนึ่งก่อนประมาณ5นาทีนะครับในน้ำแกงเดือดๆให้ฟักทองเริ่มสุกไปก่อนนะครับเราค่อยใส่ส่วนผสมอื่นๆตามไปหลังจากที่เราตั้งน้ำแกงใส่ฟักทองไปแล้วเดือดประมาณ5นาทีนะครับก็จะเริ่มใส่ส่วนผสมอื่นๆนะครับ นั่นคือหน่อไม้นะครับ หน่อไม้เนี่ยจริงๆเราต้มสุกไว้แล้วแต่โจ๊กอยากให้มันเปื่อยเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็เนื้อปลานะครับเนื้อปลาโอค่อนข้างแข็งนะครับฉะนั้นใส่ไปไม่ต้องกลัวว่ามันจะเละมากนะครับ นี่นะครับ จังหวะนี้โจ๊กจะปรุงรสเลยเพราะว่าอยากให้ รสชาติของน้ำแกงนะครับซึมเข้าไปในเนื้อปลาด้วยนะครับ น้ำปลาเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มีกลิ่นหอม จริงๆมันเค็มจากไตปลาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็พริกแกงซึ่งมีทั้งกะปิแล้วก็เกลือนะครับ น้ำมะขามเปียกเล็กน้อยนะครับใส่มากจะทำให้น้ำแกงเพี้ยนนะครับแต่ถ้าใครมีส้มแขกก็ใช้ส้มแขกได้นะครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บโจ๊กทานอาหารค่อนข้าง กลมกล่อมนะครับฉะนั้นก็จะใส่น้ำตาลค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่า ใครที่ชอบทานแบบ original เลยก็คือใส่เล็กน้อยก็พอนะครับจะเน้นออกไปทางเค็มเผ็ดอย่างเดียว แต่บังเอิญเราทำทานเองเราก็จะทำรสชาติที่เราชอบใช่ไหมฮะ คราวนี้เราก็จะตั้งให้เดือดขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะใส่มะเขือถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือพวง หลังจากใส่ปลาลงไปนะครับเราก็ตั้งให้เดือดสักครู่นะครับก็จะเป็นมะเขือนะครับ หลายๆคนอาจจะชอบทานผักเปื่อยๆนะครับก็ฉะนั้นสามารถใส่ลงไปเคี่ยวได้เลยแกงไตปลาเนี่ยยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะครับ ตามด้วยมะเขือพวงนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวที่เราหั่นเอาไว้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งให้ผักสุก แล้วก็โรยใบมะกรูด หลังจากตั้งมาสักพักนะครับผักต่างๆเริ่มสุกแล้วนะครับสังเกตได้นะครับฟักทองก็เปื่อยแล้วนะครับ คือตอนนี้ทานได้แล้วล่ะแต่ถ้าเกิดใครชอบเปื่อยๆนะครับก็ลดไฟอ่อนแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆให้งวดตามต้องการนะครับ แต่ก่อนจะเคี่ยวเราจะต้องโรยใบมะกรูดที่เราฉีกไว้ก่อนนะครับ นี่เลย เราก็ตั้งให้โดนความร้อนอีกสักครู่หนึ่งนะครับถ้าจะทานนี้ก็คือตักไปทานได้แล้วนะครับ โอเคครับผมปิดไฟครับเดี๋ยวเราลองมาตักใส่ถ้วยแล้วลองชิมกันครับ เดี๋ยวหลังจากนี้โจ๊กจะเคี่ยวไปอีกสักพักนึงนะครับก่อนที่จะ เก็บไว้ทานวันพรุ่งนี้จริงๆแล้วทานวันนี้ถ้วยเดียวที่เหลือทานวันพรุ่งนี้มันจะเหมาะมากนะครับถ้าอุ่นข้ามวัน โอเคครับมาแล้วนะครับแกงไตปลาของโจ๊กร้อนๆเลยครับ ทานกับขนมจีนก็เข้ากันนะครับ หรือข้าวแล้วก็หมูทอดปลาทอดปลาเค็มนี่คือเหมาะมาก อย่างที่บอกนะครับใครชอบเปื่อยๆก็เคี่ยวนานๆเลยนะครับน้ำมันจะงวดไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับหน้าตาออกมาประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราลองชิมกันครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ควันขึ้นเลย ร้อนๆครับผม ขอชิม หน่อไม้ก่อนดีกว่าของโปรดโจ๊ก เนื้อปลานะครับ เนื้อปลายังเป็นชิ้นน่าทานอยู่นะครับนี่ครับ จะออกเผ็ดเค็ม แล้วสูตรโจ๊กจะมี ความกลมกล่อมตรงที่มีน้ำมะขามกับน้ำตาลบนเข้ามานะครับสำหรับใครที่ ไม่ชอบรสที่ติดหวานเลยนะครับใส่เล็กน้อยก็พอให้พอตัดเลี่ยนๆนะครับจะได้แกงไตปลาที่เค็มๆเผ็ดๆอย่างเดียวเลยครับแต่โจ๊กนี่จะทานแบบว่าออกหวานปลาแรมๆนะครับ โอเคส่วนผสมอัตราส่วนนะครับเช่นเคยโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับรวมทั้งสูตรของพริกแกงไตปลาด้วยนะครับเดี๋ยววางให้ข้างล่างนะครับคลิกไปดูได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้ มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆวันนี้จะต้องไปแล้วครับขอบคุณมากสวัสดีครับบ๊ายบาย